พ่อเมืองปากน้ำแถลงข่าววันมะม่วงน้ำดอกไม้ของดีเมืองสมุทรปราการ ที่ศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานแถลงข่าววันมะม่วงน้ำดอกไม้ของดีเมืองสมุทรปราการโดยมีนายมนตรีเรืองพันธ์เกษตรจังหวัดสมุทรปราการเป็นผู้กล่าวรายงาน จังหวัดสมุทรปราการเป็นจังหวัดหนึ่งซึ่งมีพื้นที่ชายฝั่งติดกับทะเลอ่าวไทยโดยมีแม่น้ำเจ้าพระยาและลำคลองระบายน้ำขนาดใหญ่หลายสายไหลผ่านในเขตอำเภอต่างๆก่อนลงสู่ทะเลอ่าวไทย ด้วยสภาพทางภูมิศาสตร์ดังกล่าวจึงได้รับอิทธิพลของน้ำขึ้นน้ำลงเกิดระบบนิเวศสามน้ำคือน้ำเค็มน้ำจืดและน้ำกร่อยซึ่งการที่แม่น้ำเจ้าพระยาและลำคลองต่างๆไหลผ่านได้นำพาแร่ธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อการปลูกพืชมาสะสมเกิดตะกอนดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีความเหมาะสมต่อการเพาะปลูกพืชเศรษฐกิจที่สำคัญโดยเฉพาะมะม่วงน้ำดอกไม้ของจังหวัดสมุทรปราการที่มีรสชาติที่อร่อยและโดดเด่นกว่ามะม่วงจากแหล่งผลิตอื่นๆเพราะมีรสชาติที่หอมหวานความหวานนั้น สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาบริก ผลอวบเนื้อแน่นแห้งสีจำปาเปลือกบางมากสีเหลืองอมเขียว จังหวัดสมุทรปราการได้ดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรชาวสวนมะม่วงโดยการรวมกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงในรูปแบบแปลงใหญ่เพื่อกระตุ้นการอนุรักษ์น้ำมะม่วงน้ำดอกไม้ให้คงอยู่คู่จังหวัดสมุทรปราการส่งเสริมให้มีการฟื้นฟูบำรุงรักษาสวนมะม่วงให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ พัฒนาการผลิตให้มีคุณภาพที่ดีและเพิ่มพูนผลผลิตด้วยการสร้างแบรนด์มะม่วงน้ำดอกไม้ที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดสมุทรปราการ การจัดงานมหกรรมวันมะม่วงน้ำดอกไม้สมุทรปราการจะช่วยกระตุ้นการสร้างความตระหนักในการอนุรักษ์ฟื้นฟูบำรุงรักษาสวนมะม่วงน้ำดอกไม้ให้ถูกต้องตามหลักวิชาการพัฒนาการผลิตให้มีคุณภาพเพื่อการค้าตลอดจนเผยแพร่ประชาสัมพันธ์มะม่วงน้ำดอกไม้สมุทรปราการให้เป็นที่รู้จักของผู้บริโภคและประชาชนทั่วไป และยังเป็นการช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ส่งเสริมและสนับสนุนผู้บริโภคให้มีโอกาสเลือกซื้อมะม่วงน้ำดอกไม้และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะม่วงจากชาวเกษตรกรสวนมะม่วงและกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนผู้แปรรูป ผลผลิตมะม่วงของจังหวัดสมุทรปราการโดยตรง ซึ่งงานนี้เกษตรกรชาวสวนมะม่วงและกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจัดเตรียมผลผลิตและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะม่วงได้แก่ ผลผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้สมุทรปราการและมะม่วงพันธุ์อื่นๆของจังหวัดสมุทรปราการ และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะม่วงของจังหวัดสมุทรปราการเช่น มะม่วงน้ำปลาหวานข้าวเหนียวมะม่วงไอศกรีมมะม่วงมะม่วงกวนมะม่วงแช่อิ่มและอื่นๆรวมสามสิบห้าร้านค้า นอกจากนี้แล้วยังมีการจัดนิทรรศการสร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้ และสินค้าเกษตรด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม การสาธิตการเพิ่มพูนค่าผลผลิตมะม่วง จัดบูธคลินิกเกษตร ให้คำปรึกษาแนะนำและให้ความรู้ที่จำเป็นในการปลูกบำรุงรักษาสวนมะม่วงน้ำดอกไม้ ให้มีคุณภาพปลอดภัยและได้มาตรฐาน การประกวดผลผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้ และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะม่วงจำนวน สิบ ประเภท เพื่อกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาการผลิตมะม่วงน้ำดอกไม้ และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะม่วงน้ำดอกไม้ ในด้านปริมาณและคุณภาพต่อไปครับ นิว ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน เดี่ยว คงศิลป์ ภาพข่าว สามารถเมฆใจดี รายงาน